คนไข้มาด้วยอาการฟันแตกค่ะ
ฟันผุตรงด้านหลังเลย ซึ่งแปรงยากๆอะค่ะ
ฟันซี่นี้ไม่มีคู่ศพนะคะ เพราะว่าคู่ศพคือฟันคุดที่ได้ผ่าออกไปแล้วเมื่อปีที่แล้ว
วางแผนการรักษาเป็นถอนนะคะ เพราะว่าถอนแล้วก็ไม่มีข้อเสียอะไรแล้วคนไข้ก็หายปวด เวลาเราใส่ยาชาที่ฟันบนเนี่ย เราจะใช้เข็มเล็กนิดเดียวค่ะ แค่สะกิดไปเนี่ยใต้ผิวเท่านั้นเอง แล้วก็เดินยาแบบช้าๆ เหมือนกับเข้าไปทีละหยดทีละหยดอะใส่ยาสองจุดนะคะ ก็คือทางด้านนอกตรงนี้ แล้วก็ด้านเพดาน อ่ะดูดน้ำหน่อยจ้ะตรงนี้อาจจะรู้สึกนิดนึงนะคะ แต่ตรงนี้เราจะใส่ยาชาแค่นิดเดียวเองอะ ครึ่งหนึ่งของเมื่อกี้นี้เดินยาช้าๆค่ะ จะได้ไม่เจ็บ อุ๊ย อ่ะ
พอใส่ยาชาเสร็จ ระหว่างที่รอชา ก็จะเป็นการเอ็กซเรย์ฟันซี่นั้นค่ะ
ก็จะถอนฟันนะคะ เดี๋ยวหมอจะทดลองดูก่อนนะ แตะๆนะว่ารู้สึกเจ็บหรือเปล่านะจ๊ะ อ่ะ อันนี้เจ็บไหม
ไม่แล้วค่ะ
ค่ะ จะรู้สึกว่ามีคนมาจับๆแตะๆเนาะ แต่รู้สึกแค่นั้น
ค่ะค่ะ ค่ะ
จะรู้สึกตึงๆนะคะออกแล้วนะคะ